สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย
โอ้สบายดีพี่น้องสบายดี
พ่อเพิ่นไปจ่ายตลาดเนาะไปส่งลูกแล้วไปจ่ายตลาดเลยมื้อนี้ได้หยังมามื้อนี้เฮ้ย
โอ้มีหลายอันหลายอย่าง
มีหลายอันหลายอย่าง
เออ ตอนแกงมาใหม่ มาตอนนั้น
มาแต่ตลาดแล้วไปเอาลูกเลยครับไปส่งลูกแล้วไปตลาดเลย
ตอน ตอนซอยแกงมาใหม่กิน
แกงหน่อไม้
อืม
ไปได้หยังมาเบิ่งสิเบิ่งนำ
นี่มาพี่
เนาะมาพี่ <laughs> เป็นพ่อครัวแบบสมบูรณ์แบบเลยพี่น้องเอ้ย
ไก่ อบน้ำปลากิน
อ้าวไก่อบน้ำปลาอีกแหละ
น้องเพิ่นก็มากิน
มีอย่างอีกเลย
มีมะโถ
มีมะถั่ว
หน่อไม
มีห้น่อไม้
น้ำยานาง ผักแกงเส้นหน่อไม้ อันนี้ส้มผักเส้น
ป้าคือเมาหลายเลยพ่อ
มีมะเขือไว้ในนี้กิน
อืมพ่อครัวคอยลงลงตลาดเองพี่น้องเอ้ยโอ้มะนาวแม่ว่าได้อยู่
มะนาว หอม
แม่ว่ามักเรนเบิร์ด
ว่ะ
อืม
นี่นี่แหละ
ค่ะ ไปกินข้าววันนี้พี่น้องมามา
ครับ
มากินข้าวนำกัน
โอ้สบายดีพี่น้องสบายดีไม่ข้าวกันพี่น้องเลย
มากินข้าวนำกันพี่น้องซอง
ลูกไปโรงเรียนนะ
ซองเถากินข้าว อาหารกับบ่มีหยังหรูหราเด้อพี่น้องเด้อมีหยังแหน่พอ
มีส้มผัก
มีสมผัก
เส้นกับ ลูกลูกผักนี่
ลวกผัก
ยกเจ้าผักกระเต่าพี่น้อง
เจียวปลากระเต่า
ใช้กรอบ
ใส่กรอบ มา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 กินข้าวน้ำซองเถาพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
จะบ่ไอ้บ่อันนั้นน่ะได้เป็ดน่ะมาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อ มีถั่วเน่าแม่ลาแบงให้
อืม อืม
เจียวน้ำปลา
ข้ามเดินเวลาเด้อ
กินง่ายๆสบายๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวบักเต่าคน
ใส่บ่
อืม
ก็ตำเสานี่ ตอนกลางเว้นจะไปหาเกิบเนาะ เมื่อคืนนี้เพิ่นไปอัน งานเพื่อนกำเขาอัน ของเบอร์สาม ที่เราใหญ่ออกไปแหละ เราออกไปอยู่เพื่อนเราเองแหละแต่เก่าเราเศร้าอยู่ในนี่แหละเป็นสองปีมาเนี่ย
สติ
ในลูกแล้วเป็นเป่ากำเขา ลงมา <laughs> ไม่เกิด เป็นจริงเดียว
อืม
โอ้ยแห้งนะ ยังเป็นยางไปไปเบิ่งช่วยๆกินข้าวแล้วก็ยังไปเบิ่ง แต่ม้าหน่อยมีม้าหน่อยซอสโตนะฮะ
อืม
ยันมา ขาไป ขั้นหอนมืออื่นนี่สมแห้งเลยเนาะ
อืม ทั้งตัวไว้ ว่า มันสมอยู่บ้าง ก็เขียวใช่ไหม มันอยู่ไกลมาได้ได้ได้ส้มมาเออกินทุกอย่างนี้
หมูสั่งใครได้ดูกัน โอ้ย เอาได้แล้วนะ
เอาเท่าน้อยเท่าน้อย เผ็ดยาวเลย
เสียงดังเสียงอันตู่ดังนะพี่น้องเอ้ยอึ้งๆเหมือนกัน
ต้มน้ำไม้ไว้ ต้มน้ำไม้ไว้อะ
จะบริซื้อกระดูกกระเดียวมากวะ แล้วแต่ธรรมศาสตร์มันจะ
มันยังอยู่
หึ
มันยังอยู่
ก็ต้มให้มาหน่อยนะ ต้มใส่เขาให้ไป
วันนี้เจ็ดโมงครึ่งไม่ใช่
ฮะ
มันเป็นเจ็ดโมงครึ่ง ส่ง
ไปส่งเสาร์นะ
อย่างเขาเรียนไปพระ เป็นจันทร์นะ
มันไปบ่ทันเหรอ หาพัน ไปแถว พร้อมก่อนนะ พร้อมก่อนว่าว่าสิบโมงมันจะไป
เขามาเอาอีกนี่ป่ะ
เรียกว่าไม่พี่น้องไปส่งบ่เนี่ยไม่ใช่แล้ว
รถ
อืมน้องค่ะ
เมื่อนี้ล่ะ ตอน พอเราใหญ่กับแม่ใหญ่กันตอน ลูกยังน้อยกันแหละ กับสเปลกับมัน เสร็จเพ่นนะพี่น้อง ไป บ่ไปเป็นบ่ได้
บ่ได้ บ่ได้อยู่นำกันเฮิง
บ่หาเป็นบ่ได้ แม่เลี้ยงลูกผู้เดียวเลี้ยงลูกน้ำเอ้ยน้ำน้องแหละน้ำมูน้ำคูแหละ ลูกลูกยังน้อยอยู่ เขาใหญ่ขึ้นนี่ก็สบายจะไป
ไปแต่ลูกยังน้อยอยู่เท้าลูกเป็นสาวยังบ่มา
อืม
ตั้งแต่เอากันนี่ก็หากันมาอยู่ทอสุดนี่แหละอยู่เฮิงเนี่ยพี่น้องอยู่นำกัน
บ่ไป บ่ไปกับบ่ได้คำทำมันบ่มีว่า บ่หากับบ่ได้ ยังไงเลี้ยงลูกคนเดียวนะ เป็นนั่นเป็นนี่กับหมู่คูแหละข้างเฮิรนนั่นแหละเออไอ้น้อง ไอ้น้องกับเธอเขาก็อยู่ไก่แน่เพื่อเขาจะมาหา คนข้างเฮิรน เออไอ้น้องเซี่ยว
อ่าเจ้าหน้ามาเจ้า
อืม เขาใหญ่คือคุณมือเนี่ยสบายว่า แม่อยู่สบายมันเขาใหญ่มาแล้ว
อืม
ก็โอ้ย น้อยเลย เจ็บจักเป็น
อืมจำดังก็ <laughs> จำจำแจ้วปลากระเต่าพี่น้องเอ้ยเจ้านั่งกระเริงกระเริง อืม คลิปนี้
ได้แล้วเนาะ
สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าบางที่อาจจะ
บายบาย
เล่าเรื่องเล่าของแม่นางไงก็พอนางไงสู่ เอฟ ซี ฟังเพราะว่าเล่าหลายเทื่อนึงแต่ว่าตอนนั้นน่ะ เอฟ ซี ผู้ติดตามสิประมาณ สามพัน สามพัน คนเนาะช่วงนี้แหละ แปดพัน คนแหละยังอีกห้าพันคนที่ยังบ่ทันรู้ประวัติการเป็นมาของแม่นางใหญ่กับพ่อนางใหญ่เป็นจังไดบางที่คลิปหน้าอาจจะได้เล่าให้ฟังเลยพี่น้องนะขอมุกขอบใจหลายๆผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
บายผม